สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้หัวข้อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ โรมบทที่ สิบสี่ ข้อ เจ็ดถึงข้อเก้า อาจารย์เปาโลพูดถึงชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้าตอนหนึ่งสำคัญมาก และข้อ เก้า บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์เพื่อเป็นพระเจ้าทั้งคนตายและคนเป็นนะครับ นั่นหมายความว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทั้งปวงนะครับ คำว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าเป็นคำสารภาพของผู้เชื่อทุกคน นอกจากที่เราสารภาพด้วยความเชื่อด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์เพื่อเราทั้งหลายได้รับความรอด นั่นเป็นสิ่งที่เราเข้าใจดี แต่คำว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น เป็นความหมายที่ลึกซึ้งมาก ความหมายก็คือว่าพระองค์เป็นผู้ครอบครองเหนือทุกสิ่ง และเป็นพระเจ้าเหนือสิ่งทั้งปวง รวมทั้งตัวเราด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ใช่เป็นนายของตัวเราอีกต่อไป แต่เราเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย เมื่อพระเจ้าทรงครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนี้ พระองค์ก็เป็นเจ้านายด้วยนะครับ ก็คือเป็นเจ้านายเหนือชีวิตของเรา ฉะนั้นพระองค์ไม่เพียงแต่ปรารถนาที่จะดูแลจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาล แต่ปรารถนาที่จะดูแลชีวิตของเรา ที่เป็นชีวิตประจำวันนี้ด้วย เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา เปาโลกล่าวความจริงนี้ในโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ แปด ว่าถ้าข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่หรือตายไปข้าพเจ้าก็เป็นคนของพระองค์ เปาโลรู้ความจริงนี้ดีว่าทั้งหมดในชีวิตของเราเป็นของพระเจ้า เปาโลรู้ว่าเขาไม่สามารถแบ่งชีวิตของเขาออกไปเป็นส่วนๆว่านี่คือส่วนของฉัน นี่คือส่วนของพระเจ้า ฉะนั้นพระเยซูจึงพูดชัดเจนบอกว่าเมื่อ เราติดตามพระเจ้านั้นพระเจ้าก็ไม่ต้องการให้เราติดตามพระเจ้าเป็นบางส่วนของชีวิตของเราพระองค์ตรัสใน ลูกาบทที่ เก้า ข้อ ยี่สิบสาม ว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นชนะตนเองและแบกกางเขนตามเรามา เราเห็นดังนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่สามารถที่จะ รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราแค่บางส่วน แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตามใจเรา เราเป็นของพระองค์อย่างแท้จริงครับ แน่นอนไม่มีใครที่เขาเรียกว่าจะสามารถยอมจำนนได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราทุกคนล้วนแล้วแต่ก็ผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าความผิดพลาดเราจะละเลยความจริงที่เป็นหัวใจของพระเจ้าในเรื่องนี้ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ครับ พระเจ้าของเรารักเราและอดทนนานเพื่อเราเสมอ พระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณสอนพระคุณในชีวิตของเราครับ นี่คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหนุนน้ำใจพี่น้อง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสริมกำลังเราตลอดวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ